ทริปนี้เรามากันที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมา และที่นี่ก็มีน้ำตกชื่อดังของจังหวัดระยอง นั่นก็คือน้ำตกเขาชะเมานั่นเอง ที่ซึ่งมีธรรมชาติที่สวยงาม มีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ โดยน้ำตกแห่งนี้ก็มีทั้งหมด เจ็ด ชั้น และมีคนบอกว่าการเดินขึ้นไปค่อนข้างยาก แต่ละชั้นจะเป็นเส้นทางแบบไหนไปชมพร้อมๆกันเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกเขาชะเมา ฝนเพิ่งตกไปนะ เรารอให้ฝนหยุดนะคะ เดินขึ้นไป ก็จะมีร้านค้าขายของอยู่ข้างๆ
พอเข้ามาในอุทยานก็จะเจอทางเข้าไปน้ำตกเลยนะ และที่เห็นได้ชัดเลยก็คือสีเขียวของต้นไม้ใบไม้ ทำให้รู้สึกสดชื่นมากเลย เมื่อร่างกายได้สูดอากาศบริสุทธิ์ของธรรมชาติ ระหว่างเดินก็อย่าลืมอ่านป้ายเตือนและข้อห้ามของอุทยานกันด้วย ถ้ามีฝนตกก็อาจจะลื่นกันได้ ยิ่งต้องระมัดระวังในการเดินด้วยนะ ระหว่างทางเราจะเจอลำธารที่มองเห็นปลาได้ชัดเจนเลย ปลาที่นี่ก็จะเป็นปลาพวงนะ
ตอนนี้อยู่ชั้นแรก มีที่นั่งกินข้าวด้วย อันนี้ก็สามารถนำอาหารมานั่งเล่นหรือว่าทานได้ แต่เราจะเดินทางกันต่อแล้ว
ก่อนจะขึ้นไปชั้นที่หนึ่งตรงนี้จะเป็นร้านที่สามารถนำเอาอาหารมานั่งทานได้นะ เหมือนเป็นจุดสำหรับพักและกว้างพอสำหรับคนเยอะๆได้เลยแหละ
เรากำลังจะเริ่มขึ้นไปชั้นที่หนึ่งกันแล้ว วังหนึ่ง เลย กันเลย
ทางเดินไปชั้นแรกก็ไม่ถือว่ายากนะ ถนนยังเป็นคอนกรีต เดินสบาย แต่ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือต้องถ่ายภาพกับต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้เลย ตรงป้ายเขียนไว้ว่าต้นยางกล่อง ต้นใหญ่และสูงสุดๆ ระหว่างทางเราจะเจอลำธารให้เห็นเป็นระยะๆนะ และการเก็บภาพของพืชพันธุ์ต่างๆก็เพลินไปอีกแบบ บางครั้งเจอเห็ดและพืชเล็กๆน่ารักเยอะแยะเลย ฮีลใจสุดๆ
ถึงชั้นที่หนึ่งแล้ว วังหนึ่ง เดินมาตั้งนานเพิ่งถึงชั้นที่หนึ่ง <laughs> ระหว่างทางก็ชมนกชมไม้ ชมเห็ด ถึงแล้ววังหนึ่งนะ ที่นี่เขาบอกว่าน้ำลึกสองเมตร เดี๋ยวเราไปดูกัน อุ้ยน่าจะลงเล่นน้ำได้นะ สวยอยู่ นี่เลย เป็นโขดหินใหญ่ๆแบบนี้เลย โอ้ น้ำลึกสองเมตร น้ำใสมาก น่าเล่นมาก ไปกันต่อชั้นที่สอง ไปกันเลย
หลังจากชั้นที่หนึ่งแล้วทางเดินต่อไปก็จะเริ่มเป็นทางยากขึ้นนิดหน่อย จะมีรากไม้กับก้อนหินสลับกันบนทางเดินของเรา และเมื่อถึงชั้นที่สอง ตรงนี้จะเป็นจุดที่นิยมมากๆ เพราะตรงนี้มีปลาพวงเยอะมาก แต่ห้ามให้อาหารหรือสัมผัสตัวปลานะ น้องอยู่เป็นฝูงแต่ละตัวขนาดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่นะ ทั้งที่เป็นปลาธรรมชาติ และจุดที่นิยมถ่ายภาพกันก็คือสะพานเหล็กแห่งนี้แหละ เหมาะสุดๆ เป็นสะพานข้ามน้ำตกที่มองลงมาเจอปลาพวงในอีกมุม ตรงนี้ไม่ควรพลาดเลยในการเก็บภาพสวยๆ
เราจะไปชั้นที่สามกันต่อฝนเพิ่งหยุดไปแล้วเราก็ขึ้นมา วันนี้ก็อากาศอบอ้าว ไม่ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ การเดินทางก็มีหินให้ระวังกันด้วยนะ เพราะว่ามันมีหินบางจุดอาจจะลื่นนะ ต้องใส่รองเท้าที่ดีๆมา เหนื่อย แต่การเดินทางก็สนุกมากๆ ก็ฝนเพิ่งหยุดไปนะ ก็จะเป็นแฉะๆ เดินก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่ได้รีบนะ ก็สนุก แวะดูนู่นแวะดูนี่ น้ำก็เย็นมากๆ แล้วก็ใสมาก เราไปกันต่อค่ะตรงนี้ก็เป็นทางชันนะ มีเชือกให้เกาะมา ช่วงนี้ก็เป็นลานกว้างๆแบบนี้เลยลานหินกว้างมาก ดูสวยมากๆเลย มาถึงชั้นที่สามแล้ววังมรกต น้ำสวยมากๆน้ำใส ก็จะเป็นลานหินกว้างๆแบบนี้เลยคือมีเจ้าหน้าที่อยู่หนึ่งคนนะ ก็ เล่นน้ำด้วยความระมัดระวังค่ะ ไปกันต่อชั้นที่สี่
เดินมาถึงตรงนี้ก็เห็นได้เลยว่าน้ำตกที่นี่สวยตลอดทางเลยจริงๆ และลานหินตรงนี้กว้างเหมาะแก่การพักเหนื่อยเลย สดชื่นสุดๆ แต่ละชั้นจะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันไป ทำให้รู้สึกผ่อนคลายสุดๆ น้ำที่นี่ใสมาก และปลาพวงมีให้เห็นตลอด การเดินทางบางช่วงจะต้องใช้เชือกช่วยในการปีนป่ายในบางจุด หากใครจะมาให้เตรียมรองเท้าให้พร้อมด้วยนะ เพราะเส้นทางมีก้อนหินเยอะมาก บางจุดก็ต้องปีนอย่างที่เห็น แต่ก็สนุกไปอีกแบบ ถือว่าได้มาผจญภัยก่อนจะถึงที่หมาย แนะนำให้มาหลายๆคนจะยิ่งเดินสนุกมาก
ใกล้จะถึงชั้น ที่เจ็ดแล้ว อีกสี่ร้อยเมตร ต้องเตรียมตัวมาดีๆนะ ที่สำคัญรองเท้า รองเท้าใส่รองเท้าแบบ กันลื่นดีๆหน่อยนะ ผ้าใบจะดีมาก รองเท้าแตะไม่แนะนำนะ เดี๋ยวลื่น เพราะทางเป็นหินเยอะมาก แล้วก็เป็นทางชัน สั้นๆ ก็ค่อนข้างเดินง่ายนะ ไม่ได้เดินยาก ใครมาก็ เตรียมตัวมาดีๆด้วยนะ มันเดินกับเพื่อน เดิน เดินไปคุยไปนะ ไม่ได้รีบ ก็สนุกมากๆ เป็นการผจญภัยเล็กๆ ก็ได้บรรยากาศแบบนี้เลย ทางเดินก็ เดินง่ายเดินยากสลับกันไปนะ แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น มือใหม่เดินได้ ขาใหม่เดินได้
พอรู้ว่าจะถึงชั้นสุดท้ายแล้วก็เหมือนยิ่งมีแรงขึ้นมา การเดินในช่วงสุดท้ายค่อนข้างลำบากเลยแหละ แต่ก็ไม่ถือว่ายากมาก
มาถึงแล้วน้ำตกหกสายเป็นสายของน้ำตกเขาชะเมานะ เย็นมากพอถึงชั้นนี้มันมีลม มา หายเหนื่อยเลย ตอนนี้ก็มืดๆเหมือนฝนจะตก แต่ว่าบรรยากาศดีมากดีมากโอ้
ที่เที่ยวสวยๆ ได้ออกกำลังกายไปในตัว น้ำตกเขาชะเมาจังหวัดระยอง เป็นตัวเลือกที่พลาดไม่ได้เลย อยากให้ลองมาสัมผัส ขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว หากชอบคลิปแนวท่องเที่ยวแบบนี้ก็กดติดตามและกดถูกใจไว้นะ เดี๋ยวทำคลิปมาให้ชมเรื่อยๆ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย